เอาแหละในวันนี้มีอัปเดตใหม่เห็นว่ามีอาชีพใหม่นักสำรวจด้วยว่าแต่เอ็นเจพร้อมหรือยังเนี่ยเราจะไปใช้อาชีพนักสำรวจกันแล้วไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นนะเอ็นเจเฮ้ยก็ฉันเป็นนักสำรวจในตอนนี้ฉันกำลังสำรวจแผ่นไม้ที่อยู่ตรงนี้อยู่นะสิ <c oughs> เดี๋ยวนะถ้าจะไปสำรวจแผ่นไม้ทำไมเราต้องออกไปสำรวจโล่กว้างเจ นนเพราะว่าฉันคือนักสำรวจแล้วแต่นายอะจริี้ของปลาอย่างนี้นี่คืออยากโดนต่อยเหรอเนี่ยก็เพราะว่าในวันนี้นะมีอาชีพใหม่อัปเดตมา2อาชีพเลยแลนั อ,อาชีพกระสอบใส่อเอ้ยอาชีพกระสอบใส่เอาไว้กันน้าท่วมหรอจิกกจิ๊เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้มีอาชีพใหม่อะไรบ้างนอกจากนักสํารวจนะซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคืออาชีพนักสํารวจ the explorer นั่นเองซึ่งจะเกิดมาพร้อมกับของต่างๆนานาสาหรับนักสารวจเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างแต่เธอเดี่ยแต่งตัวเป็นนักสํารวจแบบเต็มยศสุดๆไปเลยนะเนี่ยแน่นอนดูนี่ดูกระเป๋าข้างหลังฉันสกักก่อนอุย้ยโอ้โหนี่มันกระเป๋านักเดินทางของจริงแอดเวนเจอร์สุดๆมีดาด้วย,ยมันเป็นนักเดินทางต่าง โอ้ยน้ำยาต่างโลกปะเนี่ยอันนี้น้ำยาแบบว่าโพชั่นไวฮิวอะไรอย่างงี้เปล่าใช่แล้วนี่แหละพชั่นเอาไว้ฟื้นฟูร่างกายส่วนนี่ดาบเอาไว้แบบว่าจัดการเจ้าพวกสลามหรือพวกไก่ตัวเหลืองแถวนี้เธอควรจะเอาดาบนั้นออกมาฟันเจ้ากวางนะเข้าใจไหมเอยเจ้ากวางไม่กลัวดาบเพราะว่าเจ้ากวางแข็งแกร่งเกินไปขนาดปืนยิงยังไม่เป็นไรเลยอ่ะเขาแหละถ้าอย่างงั้นมาดูอาชีพของฉันกันบ้างวันนี้ฉันได้ซื้อมาแล้วนี่อาชีพใหม่เหมือนกัน ไม่มีขีดเลยหรอจิกี้หยอกอะไม่มีเพราะฉันจะไม่ซื้อเพราะอ่านๆดูแล้วเนี่ยอาชีพนี้นะครับชื่ออาชีพว่าเดอะบรูตขออีกทีเดอะบรูตโอเคเดอะบรูตเดอะบรูตอาชีพเดอะบรูตนะครับเห็นว่าจะเกิดมาพร้อมกับโล่อะฉันก็เลยคิดว่ามันจะเป็นอาชีพกระสอบทรายดีๆนี่เองไงอ๋อเข้าใจแล้วน่าก็เป็นเหตุผลที่ว่านายทำไมถึงแขวนปต่อยฉันซะอย่างนั้นสินะถูกต้องแล้วแหละจะทิ้โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเขาแหละอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ไปลุยกันดีกว่าเอ็นเจโอเคจะพร้อม แล้วก็อย่าลืมเช่นกันกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะและอย่าลืมไปอุดหนุนพวงกุญแจชิคกี้แอนเจอร์คริสต์มาสอิดิชั่นด้วยนะมีจำนวนจำกัดใช่แล้วมีขายแล้วที่ในช้อปปี้ขายแค่ช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนี่หิมะตกแล้วเห็นไหมไปเลยหิมะตกและนี่คือคัสซีนของสัปดาห์นี้ซึ่งไม่มีอะไรมากนั่งคุยกันอยู่นั่งคุยกันอยู่คืนนี้กินอะไรหมูทาปาเฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำแข็งกดเฮ้ยน้ำแข็งใสเอ้ยอร่อยเลยเฮาบอยคริสต์มาส is coming oh my god ใกล้จะมาแล้วสินะเอ้จะได้เจอสตนตาครูสแล้วสตนตาคอร์ดเเอาแหละไปลุยกันเลยดีกว่า let's go, <S Let s go. <S พวงกุญแจชิคกี้เอ็นเจกวางเดอสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงค์ช้อปปีด้านล่างเลยนะครับทุกคนเอาแหละเข้าเกมมาแล้วอาชีพพรูดของฉันเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับนี่เลยเอ็นเจอะไรเลยอโรไน ว่าอาชีพของฉันเนี่ยเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าแมปปะโอ้โหม่กอดโอ้โหมี่แทมนี่ด้วยเข้มทนะคะโอ้โหนักสำรวจจริงๆเลยนี่วันแรกจะไปช่วยเด็กได้เลยเนี่ย <c oughs> แล้วนี่ไงฉันกำลังจะไปดูเด็กว่าเด็กอยู่ไหนจ้าโอเคอยู่ทางนี้ที่เนกะ่หน้าที่ของนายคือการเปิดแคมป์ไม่ฉันโอ,โอ้โหนี่ฉันเป็นแบบว่ากระสอบทรายเลยไหนะใช่แล้วกระสอบทรายนันะ่นแหละดีเลยคือกระสอบทรายเป็นเป็นแบบว่าคําบงบอกง่าไๆว่าจงเป็นแบบว่าข้ารับใช้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า <c oughs> เอากระสอบทรายไงเอาดีเดี๋ยวฉันรีบเติมแคมป์ให้โอ้ยพอไม่มีอาวุธแล้วแบบว่าไม่ชินเลยอะ่ะฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าโลกของฉันเนี่ยมันทําอะไรได้บ้างฉันว่าโลกของนายเนี่ยอาจจะสามารถกันเจ้ากวางก็ได้นะมันน่าจะกดาเม อยู่แล้วแต่ว่าเห็นเขาว่ามันมันล่อศัตรูได้ด้วยนะล่อเลยออใช่แล้วเหมือนแบบว่าปกติแล้วศัตรูเวลาวิ่งไล่ใครใช่ไหมจะสนใจแค่คนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อยงงี้นี่ถ้าฉันถือโล่ไปใกล้มันอาจจะหันมาตีฉันก็ได้แบบว่าสายแทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เวลานายแบบว่าถือโล่นายต้องมีคำยั่วยุด้วยนะทุกครั้งที่เวลาถือโล่แล้วแบบจะยั่วยุอ่ะอ๋อมันมีแบบว่าเอฟเฟกต์ทอนเอฟเฟกต์ยั่วยุเพราะฉะนั้นฉันต้องมีคำยั่วยุใช่ไหมใช่แล้ว๋ยนลองคิดมาสักคำหนึ่งสิ อ่าดูทรงคิดไม่ทันแล้วจังหวะนี้ <c oughs> อยู่ดีๆจะให้คิดคำยั่วยุฉันก็ยั่วยูใครไม่ค่อยเป็นเลยเด็กโอ้ยจบแล้วชิคกี้เธอเอ็นเจไหนเธอลองยั่วยุฉันสิสมมติเธอจะยัว่วยูผหลาเดี๋ยวอ่าพูดลายพูดลายาอ่ะพูดลายอ่ะนี่คือคำอา้จปบ ธอพูดอะไรของเธอมันย่อยุตรงไหนเดีอเอเจพูดแชะขนาดโมโหไงอย่างนั้นหรอว้ยแต่ว่าเจ้าพวกเขาติสไปไม่ได้พูดอะไรอะแล้วฉันจะย่อยุยังไงอ๋อแล้วก็ตะโกนบอกไปว้าหัวร้อนมีเขามาเด้อเฮ้ยกระทบกระทบหัวหัวฉันก็ล้านเหมือนกันตอนนี้อะไรุ้ยรู้ไหมว่าทีพนี้ข้อดีมันคืออะไรข้อดีคืออะไรอ่ะมันสามารถมองเห็นกล่องทะลุผุโป่งได้เลยยานี่ฉันอยู่ข้างบนฉันมองเห็นกล่องอยู่ข้างล่างด้วยมองเห็นกล่องอะไรของเธอเพร์เจอร์อะไรมันไม่เพร์เจอร์นี่ฉันเห็นเงากล่องสีแดงเนี่ยรู้ แล้วมันมีกล่องขนาดแบบว่าก็าจะเป็นระดับกระจอกอ่ะเชื่อใช่ไหมกระจกสุดกล่องอันแรกเลยอ่ะไหนตรงไหนไม่เห็นมีเลยนั่นไงอยู่ข้างในนั่นไงเดินลงไปเดี๋ยวก็เจอนี่หรอไหนตรงไหนไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่าความสามารถของฉันคือมองกล่องได้อย่างทะลุปูโปง่งแบบทะลุกำแพงทะลุสิ่งกิดขวางโอ้โหอันนั้นก็เจ๋งดีเหมือนกันนี่นาะสมชื่อ,อ Explorer จริงๆเลยพอใช้แล้วนี่ไงคือแรกได้เด็กมาละโอ้โหโอาชีพของเธอเริ่มเฉิดฉายแล้วสินะโฮ้โยมาโกูเหมือนก,กันนะเนี่ยชิกกี้ไปไปมาๆนี่ไม่ธรรมดาตับค่ะพี่ประเจนเเธอเย่อยุ่ช่ไเจยอยุ่นนายอยู่ตอนนี้ก็เจ๋งนีนะเห็นว่าเปิดกล่องเร็วขึ้นด้วยนะเนี่ยใช่แล้ว Explorer ของจริงมาเขวาว่าฉันก็เปิดกล่องไวกว่านา อ๋อแหละในคืนที่2องฉันจะไปช่วยเด็กคนที่2โดยที่ฉันไม่มีอวูดได้ยังไงกันแต่ไม่เป็นไรเพราะทุกครั้งที่ฉันเดินไปน่ะฉันก็จะเห็นกล่องอยู่ลำไรถ้ามันแบบว่ามีกำแพงหรือมีอะไรกั้นอยู่เี๋วมา เลยชิกกี้ฉันเห็นอีกแล้วเ้ยโอ้โหเจ๋งแจ๋วมันเห็นทะลุเลยเหรอเห็นทะลุเลยชิกกี้ก็เจ๋งนี่นะเจ๋งก็ของนายกับเรากันนะับถือถือเกาะแต่ว่าถือโลมาให้โดนไปอะครับเฮ้ยโอ้โหเยียดหยามอาชีพของฉันน่ะเป็นลูกผู้ชายของจริงฉันก็เชื่ออยู่แหละองั้นก็ใช้ความความเป็นลูกผู้ชายคุ้มค่านะชิกกี้นี่เดี๋ยวฉันจะถือโลไปล่อมันให้ดูดิเจ้าเพาะเจ้าหมาป่าเดี่ยอะไรโดาสวนเลยยั่วยุยั่วยุมาเลยมาเลยโว้โว้โ้โหมาป่าที่ไหน อาย,อย่แล้วเหร,อ <Yo. S 2> ราอยากจะเปซานตาคลอสโอโหมาเข้ามาเลยนี่โอ้โหนี่มันทำให้ฉันถึกขึ้นอยู่พอสมค oh, วรเ <yeah. S 1> ลยเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเกือบตายบูจะไม่เดินไวมากเลยอะจู่ๆก็เดินไวสงสัยอ๋อจริงด้วยควา,ามสามารถเลยคือหลังจากที่ฉันเดินเคลียร์หมอกไปแล้วจะได้สปีดด้วยนะอ๋ออาชีพ explorer ถ้าเดินเข้าหมอกก็จะเดินเร็วขึ้นใช่แล้วนะเธอกลับมาแล้วพร้อมกับความว่องไววุ้ยโอ้โหเจ๋งแจว๋วมีสปีดบูด้วยแฮะว่าแต่นายไม่เปิดแคมให้ฉันหน่อยเลยฉันหาของกินอยู่นะเมื่อกี้นี้ฉันไปยัวยุหมาป่ามาไม่ว่าไงโอ้สุดยอดเลยว่าแต่เธอได้ขากระต่ายหรือยังอะฉันเหรอได้แล้วเธอมีเผื่อฉันไหม ไม่มีเลยอะชิคิโอ้ข้อเสียของสองอาชีพนี้ก็คือไม่มีอาวุธนี่เองใช่แล้วล่ะเอาล่ะงั้นก็แบบว่าตามมีตามเกิดแล้วกันนะชิีิแต่ <c oughs> เป็น explorer เลอจะต้องไปช่วยเด็กแนละ้วใช่แล้วนี่ฉันกำลังจะไปช่วยเด็กโดยที่ฉันไม่มีอาวุธเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เกือบตายอะจิดูเมื่อกี้โดนหมาธรรมดาแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วเธอจะช่วยเด็กยังไงนะเดี๋ยวเออเดี๋ยวฉันมาจะจะลองไปหากล่องเปิดดูนะสิไปจุดปุ๊บปเย็นกนไปอ้อจะเจอกล่องแล้วอู้บันดีมากเลยอะชิกิมันเจ๋งแจ๋วเลยฮะมันเห็นกล่องเรืองแสงทะลุหมดเลย กล่องที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี่ฉันก็เห็นนะเนี่ยอุย้ยกล่องที่ซ่อนก็เห็นเหรอเห็นหมดเลยอันนั้นนะโอ้โหเพราะฉะนันนะ้นฉันจะสามารถดูแล้วก็รู้ได้เลยว่ากล่องเนี้ยมันอยู่ในระดับไหนเพราะฉันจําทรงกล่องได้โอ้ยแล้วก็อาชีพของเธอมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งแจ๋วอยู่นะเอ็นเจอะไรเด้อคือการที่ถ้าเธออยู่ห่างจากแคมป์ไฟอะ่ะเธอจะหิวช้าลงโอ้ยงั้นฉันจะไปสุดขอบแบบเลยไปไกลเกินเอาจะได้หิวช้าลงแล้วทำไมฉันได้แต่เป็นเบดแบบแบบแบบทำไมฉันได้แต่แบนเดตอ่ะว่าอยู่ทำไมเธอไม่ค แต่แบบว่าฉันมาไกลเกินกว่าจะกลับไปแล้วอะชิีิโอ้ฉันได้ถังน้ำมันเพียบเลยมุ้ยเดินไวเดินไวเดินไวมากโอ้เดินเข้าหมองแล้วเดินไวจริงแจ๋วอย่างนี้มันก็เข้าทางเลยสิทำไมได้แต่แบบว่าของที่มันแบบว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์สาหรับฉันเท่าไหร่ันเจอเด็กคนที่สองแล้วแต่ว่าจะช่วยไม่ได้เพราะฉันไม่มีอาวุธเอาเฮ้เอ็นเจฉันต้องไปตามหาอาวุธก่อนและกันนะชิีิฉันพอจะมีอาวุธอยู่นะเดี๋ยวฉันไปหาเธอดีกว่าอาวุธของนายคืออะไรฉันมีทั้งหอกแล้วก็มีทั้งปืนพกอ้ยโอ้ยมาเอามาจากไหนอะ อาอาวุธจากฉันไปแต่ฉันทําการถือโล่ล่อให้แล้วกันนะโอเคงั้นเ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชิกกี้ปั๊บหนึ่งฉันต้องทําการแบบว่าเป็นขึ้ไปเอาของก่อนโอ้เกิดอะไรขึ้นเอ็นเจโอเครึปจึ๊บป๊อปเออนี่ฉันแอบแล้วฉันกระโดดโอ้ยแต่ฉันก็ยังโดนยิงอยู่ดีถุงฉันได้ถุงยี่สิบมาแล้วคราวนี้ฉันก็มีอาหารกินตลอดทางแล้วชิกกี้อุ้ยโอ้โหเธอไปโซลาวายกันเหรอใช่แล้วชีวิตเรามันก็ต้องแบบว่าเดินรนกันนิดหนึ่งนะสิไหนอาวุธไาอ่ะนี่เธอเอาไปเลยฉันให้เอาไปเลยสองอย่าง อ้อาไปก่อดนักสำรวจวิง่งหนีเลย <laughs> <laughs> นักสำรวจต้องไปก่อนเพื <laughs> ่อนสิไปแล้วโอ้ชุบโถ่ได้จริงคำมระอรแส้เอาแหละอาชีพฉันจะได้เฉิดฉายแล้วเดี๋ยวฉันจะล่อให้ส่วนเธอก็จัดการพวกมันโอเคไหมโอเคได้เลยเราจะมาดูกันว่าสกิลท้อนหรือสกิลยั่วยูเนี่ยมันจะมีประโยชน์จริงหรือเปล่าโอเคงั้นไปโลดม <laughs> ันจะให้นายได้ไปสู้กับฝูงหมาจํานวนมหาศาลโอ้ยยอยยูย้อยยูเยรอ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 ทมตาัไเจ้าหมาเออเจ้าหมาเจ้าหมาอุ้ยนี่ไง มายุยยุไอ้เจมันกินจะยั่วยุมันจะย้อนเลยที่กี้ยั่วย่อยยุโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ตีแล้วมันก็จะหันมันหันกลับไปตีเธอเอ้ามันยั่วยุมันจะแบบยั่วยุยั่วยุมันยั่วยุยั่วยุเป้นไงยั่วยุยั่วยุเอ้ยทางนี้ทางนี้เอ้ยตามเจเจด้วยมาอะไกันด้วยด้วยทันมากหยุดหยุยยุหนี่เป็นไงอ้าว ดูท่าจมอ๋อ๋อเอ็นเจฉันสามารถกดคลิกเพื่อยโยยุได้อ้าวจิกี้แล้วนายไม่ไม่นายจงใจอันนี้ฉันให้อาหารเอาไปกินโอ้ขอบคุณมากเพราะนายเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเอ้าเฮ้ยฉันเป็นนักรบต่างหากล่ะสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรโอเคนี่เลยมาทั้งนี้เลยนักรบฉันต้องการนายเป็นจนวนมากโอ้แต่ข้อเสียมันฉันคิดว่ามันจะย่ยยุตลอดซะอีกแบบว่าถ้าเธอตีมันมันก็ยังหันกลับไปตีเธอนะเออเอาเป็นว่าเธอตีมันก่อนใช่ไหมตีมันก่อนเลยแต่แล้วฉันก็ยโยยุยโยยุยโยยุดีเป็นไงเหมมดีกต ไม่ยังไม่มีใช่ไหมมีคูดาวอยู่นิดหนึ่งนะยโยยุยโวยุยยุอายุยโยยุเป็ไงไปไงยโยยุสุดยอดเลยยโยยุแล้วไงต่อยยอายุนี่ยโยยุเอ็นเจอุ้ยยโวยุจนฉันใจตายแล้วเนี่ยอืมการย่วยุสามารถททำให้เธอแบบว่าตัวตัวกับมันได้นะจะไม่โดนลุม โอ้ไม่ตัว ي, ตัวยั่วยุยั่วยุยังไงของนายจะได้อยู่ข้างหลังนายไว้หันมาดิหันมาดิเออยังง่วยุไปแกนี่โอ้อโหเหลืออีกสองตัวจิกี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะยุก่อนแป๊บนึงนะยั่วยุนี่ยังง่วยุงไปแกทางนี้เลยพวกทางนี้เลยเฮ้ยยั่วยุยั่วยุนี่โอ้งงโหหมางงฉันก็งงเหมือนกัน ก็บดีทักนี้ักนโอ้กสกกันยั่วยุกอนอยเหนื่อยกว่าปกติเอเจทำไมฉันรู้สึกไร้ประโยชน์ดีโอ้ยจกเอออาานักสำรวจมาสองอันนี่มีประโยน์กอกนเนี่ยหนแล้วเธเห็นกล่องทะลุกำแพงอีกแล้วรอเห็น้นก็เห็นหมดทุกอย่างเลยดีแฮะิชังเลยนี่ันกลังวิ่งกับเอ้วิ่งมา่ตามเธออจได้ใช้สกยวยุยนะ่ยยั่ยุดีเป็นในะบอกเรืงตรงโอ้ยอนายจมากเก เฮ้ยไอเจมันแต่มันถึกขึ้นอยู่นะเวลาถือโลอะอ่ามันก็แงแล้วสิก็มีโลนี่นะจิกี้แต่นอกจากถือโลแล้วฉันก็ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะลองดูนะว่าดาเมจระหว่างถือโลกับไม่ถือโลมันต่างกันเยอะไหมลองดูจิกี้ว่าจะมีประโยชน์เจ้าหมาลองกัดฉันซิลองพันมีโชวโอ้โหแรงแรงโอเคถือโลดูโชว์เป็นไงโอ้โหมันมันมันไม่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อืมโอเคต่างอยู่แต่ก็ตายได้เหมือนกันในความต อ่างนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยถือไว้สบายใจเฉยๆแต่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไรก็ <laughs> บอกแลว้วจิกี้โถเอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันจะโดนกบกัดตายโอ้ยจิกี้แดงมากเลยนาย <laughs> โอ้มืดแล้วเฮ้ยอย่ามาทางนี้เดี๋ยวเจ้ากวางก็มาด้วยกันทางนี้นะสินี่ฉันจะมาโอ้ยโอ้ยจิกี้ใะโดนกบเลย <laughs> โอ้โหดีนะฉันถือโล่อยู่นี่เห <laughs> ็นไหมถ้าฉันไม่ถือโล่นะฉันตายไปแล้วนะเอ็นเจแล้วนายยังไม่ตายเหรอเกือบตายเหมือนกันนัน่ะโอ้ยจะกลายเป็นฉันโดนกบเลียแทนแต่ฉันรอดเพราะฉันฉันมีโล่ไงต้องขอบคุณโล่ฉันนะ มันไม่ได้ช่วยฉันเลยอะ่ะขอบุณโ,โลนายมากเลยนะแต่ทีหลังไม่ต้องฉันว่าฉันเอาเวลานี้ไปตัดไม้ดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะสุดท้ายแล้วเอานายก็มานั่งตัดไม้อยู่ดีอะ่ะ Explorer เนี่ยต้องหาของมาเติมแคมไฟนะเฮ้ยนี่ฉันเป็นนักสำรวจจะมาช่วยเด็กอยู่โอย้ยโอย้ยมากัดมากัดฉันโอย้ยฉันได้ยินเสียงกวางอะ่ะมาทางนี้จริงด้วยโออนโอ้ยฉ oh <no! S 1> ันจะ ไม่ต้องห่วงเอ็นเจเดี๋ยวเธอกลับมาแคมป์เนี่ยเธอก็จะมีตุ๊กตาวางอยู่ที่ชั้นชั้นให้แล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองเพราะว่าน่าทำชั้นใช่ไหมใช่แล้วเธอจะวิง่งไ,ไม่ใช่วิง่งเร็วขึ้นเลือดเพิ่มเร็วขึ้นโอเคสบายใจได้แล้วระหว่างนั้นล่ะอ้อช้าพอดีโอยนะจริงก็มาเซเอาให้ห้าวเฉยอันนี้ฉันเอาถังน้ำมันมาเติมนะจะได้แบบว่าอีกเลเวลหนึ่งอยู่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวคนที่สามนะ่าจะไปช่วยได้แล้วล่ะโอ้แต่ว่าเดี๋ยวคนที่สามเป็นหมี โอ้ยเหนื่อยใจกับการย่อยุ่ยนายมากเลยนี่ถ้าฉันมีชุดกาะฉันจะถึกกว่านี้อย่างเนี้ยเธอรู้เปล่าจริงของนาย,ยน่าต้องใส่ชุดกอะแล้วล่ะเอาและวนำทางฉันไปเลยไปไหนไปช่วยเด็กไงโอ๋ยฉันกำลังแบบว่าหาแบบปืนอยู่นะสะิทางนี้ถ้าเกิดจะไปช่วยเด็กก็ทางนี้เอ๊ะแต่ว่าเปิดแคมป์ยังไม่เยอะเลยน่นามันจะเปิดได้หรือยังอะออแคมป์ตอนนี้เป็นเลเวล5แล้วมังจิกีฉันว่าน่าจะช่วยเด็กคนที่สามได้อยู่อ๋ยจะน่าจะแบนเดตให้ตายเถอะรังไม่ดีเลยอะจริงๆแล้วเธอควรเอาแบนเดดมาให้ฉันนะ ป็นสโอ้ยจิกี้ฉันไม่มีอุธฉันก็เกือบตุยเหมือนกันเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วโอเคลุยเลยเอเจเดี๋ยวฉันยั่วยุให้ฉันเหรอว้าวโอ้โหย่วยุยยุยยุจิกี้ไปไกลไปไกยั่วยุเป็นไงนี่ฉันล่อให้เฮ้ยทางนี้ทางนี้จะไปไหนนี่งลยงงเลยสิอ้ยอโอ้ y อ้ยโอ้โอ้ยโย้อโอ้ย้ ทำไมทำไม Explorer <c oughs> ของเธอก็จอกอย่างนั้นล่ะ ฉันก็ฉันก็เก่งกว่านายที่แบบว่าเกิดมาเพื่อเป็นแฉงอะชิ๊กโอ้ยก็โอ้อาชีพของฉันอาชีพพรูดกระจอกชมัดเลยเฮ้ยของฉันจริงๆก็ไม่กระจอกหรอกฉันเดินสะดุดเองเลยโอ้ยแต่อาชีพเธอก็ใช้ได้อยู่นะไมอาชีพฉันโหดอยู่นะมองทะลุเห็นกล่องแถมแบบว่าเกิดมาพร้อมกับแมพแล้วก็เข็มทิศอ่ะแต่ว่าสองอาชีพสำหรับสัปดาห์นี้ฉันว่าฉันกลับไปใช้อาชีพเก่าดีกว่าอย่กันถึงอาหารบนอาหารตลอดทางโอเคมาเล่นอาชีพใหม่ให้ดูกันแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆคิดว่าน้องๆเล่นเก่งกว่าพวกเราก็คอมเมนต์มาเลยเซ่โถ่น้องๆน่าจะคอมเมนต์กันยับยับเลยพวกเรากระจอกจะมั้ยอกระจอกจริงเลยอ่ะเอาแหละเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายครับผม